การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่สุดปลายนา ที่นั่น ความแห้งแล้งปกคลุมไปทั่วทุกหย่อมหญ้า ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลมานานหลายปี ผืนดินที่เคยชุ่มชื้น แตกเป็นร่องลึกเหมือนแผลเป็นของแผ่นดิน ลมร้อนพัดฝุ่นสีแดงตลบอบอวน จนอากาศที่ร้อนระอุอยู่แล้ว ยิ่งชวนให้อึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก ที่ท้ายหมู่บ้านอันเงียวเหงานี้ มีกระท่อมไม้ไผ่เก่าๆหลังหนึ่งตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว หลังคามุงจากเริ่มหลุดร่อนจนมองเห็นท้องฟ้า ฝาผนังมีรูโหว่ให้ลมร้อนพัดผ่านเข้ามาได้ทุกทิศทาง นี่คือที่พักพิงของตายายคู่หนึ่ง ที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ตาบุญกับยายสาย ตาบุญเป็นชายชาราหลังค่อม ผิวหนังเหี่ยวย่นกร้านแดดเหมือนเปลือกไม้เก่า แต่แววตายังคงมีความเมตตาซ่อนอยู่ ส่วนยายสายคู่ชีวิตของแก ร่างกายยังพอแข็งแรง แต่ว่าดวงตาทั้งสองข้างกลับมืดบอดสนิทมานานหลายสิบปีแล้ว นางมองไม่เห็นสิ่งใดนอกจากความมืดมิดตลอดกาล ชีวิตของทั้งสองดำเนินไปอย่างยากลำบาก ความยากจนข้นแค้นกัดกินพวกเขาจนเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก แต่กระนั้น ตาบุญก็ไม่เคยย่อท้อ แกคอยดูแลยายสายอย่างดีที่สุดเท่าที่เรี่ยวแรงของคนแก่จะทำได้ แกคอยเป็นดวงตาแทนภรรยา คอยบอกเล่าถึงความสวยงามของโลกภายนอกที่นางมองไม่เห็น แม้ว่าที่จริงแล้ว โลกใบนี้กำลังแห้งเหี่ยวลงทุกวันก็ตาม ยายเอ้ย วันนี้ท้องฟ้าเป็นสีส้มจัดเชียวนะ แดดแรงจ้าจนมองแทบไม่เห็นทาง ตาบุญมักจะโกหกคำโต เพื่อให้ยายสายรู้สึกว่าโลกนี้ยังมีสีสัน จริงหรือตา ดีจริงนะ ฉันอยากเห็นเหลือเกิน ว่าสีส้มมันงามแค่ไหน ยายสายมักจะตอบกลับด้วยรอยยิ้มเศร้าๆ มือที่สั่นเทอคลำหาชามข้าว ที่มีเพียงข้าวต้มใสๆกับเกลือไม่กี่เมล็ด
เช้าวันหนึ่งที่ร้อนระอุยิ่งกว่าทุกวัน เสบียงอาหารในกระท่อมหมดเกลี้ยง ไม่มีข้าวสารเหลือแม้แต่เม็ดเดียว ตาบุญมองดูภรรยาที่นั่งซึมอยู่มุมห้องด้วยความสงสารจับใจ แกตัดสินใจหยิบสวิงเก่าๆ เดินมุ่งหน้าไปยังบ่อน้ำท้ายหมู่บ้าน ซึ่งเป็นความหวังสุดท้าย บ่อน้ำแห่งนั้นเคยอุดมสมบูรณ์ แต่ตอนนี้มันแห้งขอดจนเกือบถึงก้นบ่อ เหลือเพียงแอ่งโคลนสีดำคล้ำส่งกลิ่นเหม็นเน่า ตาบุญถอนหายใจเฮือกใหญ่ แกไม่หวังจะเจอปลาตัวใหญ่โตอะไรหรอก ขอเพียงแค่ปลาซิวปลาสร้อยสักสองสามตัว พอได้ต้มกินกับยายก็พอแล้ว ชายชราค่อยๆย่ำลงไปในโคลนดูด ความร้อนของโคลนทำให้เท้าของแกแสบร้อนไปหมด แกใช้สวิงช้อนลงไปในแอ่งน้ำขุ่นๆครั้งแล้วครั้งเล่า แต่สิ่งที่ได้กลับมา มีเพียงเศษไม้และโคลนตม เหงื่อกาฬไหลย้อยเข้าตาจนแสบพร่าโธ่เอ๋ย ฟ้าดินจะไม่เมตตาคนแก่อย่างข้าบ้างเลยหรือ ตาบุญพึมพำด้วยความสิ้นหวัง ทันใดนั้นเอง ขณะที่แกกำลังจะยกสวิงขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย ก็มีแสงสีทองอร่ามสว่างวาบขึ้นมาจากใต้โคลนตม แสงนั้นเจิดจ้าจนตาบุญต้องหยีตา เมื่อแกเพ่งมองดูดีๆ หัวใจของแกก็แทบหยุดเต้น ในสวิงของแกมีปลาช่อนตัวหนึ่งขนาดใหญ่เท่าท่อนแขน แต่มันไม่ใช่ปลาช่อนธรรมดา เกล็ดทั่วทั้งตัวของมันเป็นสีทองคำสุกปลั่ง ครีบและถางเป็นสีแดงสดเหมือนทับทิม ดวงตาสีมรกตของมันส่องประกายวาววับ มันดิ้นรนไปมาทำให้โคลนสีกระเด็นไปทั่ว และทุกที่ที่เกล็ดของมันสัมผัส ก็ดูเหมือนจะมีประกายไฟสีทองแลบออกมา ตาบุญตกตะลึงจนทำอะไรไม่ถูก ขณะที่แกกำลังจะเอื้อมมือสั่นๆ ไปจับปลาตัวนั้น ปลาก็อ้าปากขึ้น และมีเสียงพูดดังกังวานออกมา เป็นเสียงที่ฟังดูเก่าแก่และทรงอำนาจ ช้าก่อนเถิดท่านผู้เฒ่า ได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ตาบุญสะดุ้งหยง เจ้าพูดได้หรือ ข้าคือพญาปลาช่อนทอง ผู้ดูแลแหล่งน้ำแห่งนี้ ข้าจำศีลอยู่ในโคลนตมเพื่อรอวันฝนตก หากท่านปล่อยข้าไป ข้าสัญญาว่าจะให้พรวิเศษแก่ท่านหนึ่งข้อ ไม่ว่าท่านปรารถนาสิ่งใด ข้าจะบันดาลให้เป็นจริง ตาบุญมองปลาทองในมือ สลับกับคิดถึงยายสายที่รออยู่ที่บ้าน ความโลภไม่ได้อยู่ในความคิดของแกเลยแม้แต่น้อย ภาพเดียวที่ปรากฏขึ้นในใจ คือใบหน้าอันเศร้าหมองของภรรยาที่ต้องอยู่ในโลกมืดมาค่อนชีวิต ข้าไม่ต้องการเงินทองหรือลาภยศอะไรหรอกท่านพญาปลา ข้ามีเพียงความปรารถนาเดียว ยายสาย เมียของข้า นางตาบอดมองไม่เห็นอะไรมานานแสนนาน ข้าสงสารนางเหลือเกิน ขอเพียงท่านช่วยให้นางกลับมามองเห็นได้อีกครั้ง ข้าก็พอใจแล้ว พญาปลาช่อนทอง จ้องมองตาบุญด้วยแววตาที่อ่อนลง ท่านช่างเป็นคนที่มีจิตใจประเสริฐนัก พรของท่านจะเป็นจริง จงกลับบ้านเถิด และเมื่อไปถึงจงบอกภรรยาของท่านว่า แสงสว่างจงบังเกิด แล้วนางจะกลับมามองเห็นอีกครั้ง เมื่อสิ้นเสียง ตาบุญก็ค่อยๆ ปล่อยปลาช่อนทองลงสู่แอ่งโคลนตม มันสะบัดหางทีหนึ่งส่งประกายสีทองระยิบระยับ ก่อนจะดำหายลงไปในความมืดมิด
ตาบุญรีบตะเกียกตะกายขึ้นจากบ่อโคลน และวิ่งกลับกระท่อมอย่างสุดชีวิต ด้วยหัวใจที่ผ่องโต เมื่อมาถึงกระท่อม ยายสายยังคงนั่งนิ่งอยู่ที่เดิมท่ายอะไรมาบ้างไหมตา ฉันหิวจนไส้จะขาดอยู่แล้ว ตาบุญเดินเข้าไปใกล้ จับมือที่เหี่ยวย่นของภรรยามากุมไว้แน่น ยายเอ๋ย วันนี้ข้าไม่ได้ปลามาหรอก แต่ข้าได้สิ่งที่วิเศษยิ่งกว่านั้นมาฝากเอง อะไรล่ะตา ยายสายถามอย่างสงสัย ตาบุญสูดหายใจลึก แล้วเอ่ยคำตามที่พญาปลาบอก ยายสาย แสงสว่างจงบังเกิด ทันใดนั้น ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ดวงตาที่เคยขุ่นมัวของยายสาย เริ่มมีประกายใสกระจ่างขึ้นทีละน้อย เหมือนหมอกที่ถูกลมพัดให้จางหายไป นางกระพริบตาทีๆสองสามครั้ง น้ำตาไหลพรากออกมาอาบแก้ม ตา ตาจ๋า ยายสายยกมือขึ้นลูบคลำใบหน้าของสามี เสียงของนางสั่นเครือด้วยความตื้นตัน นั่น นั่นหน้าของพี่หรือ พี่แก่ลงไปเยอะเลยนะ ใช่แล้วยาย ข้าเอง เองมองเห็นแล้ว เองมองเห็นแล้วจริงๆ ทั้งสองกอดกันร้องไห้ด้วยความปิติยินดี นี่คือช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของพวกเขา ยายสายมองไปรอบๆกระท่อมด้วยความตื่นตาตื่นใจ แม้ว่ามันจะเป็นเพียงกระท่อมผุพัง แต่นางก็รู้สึกราวกับว่าได้เห็นสวรรค์
ทว่าความสุขจากความเรียบง่ายนั้น คงอยู่ได้ไม่นานนัก เมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่วัน ยายสายเริ่มมองเห็นสิ่งต่างๆ ชัดเจนขึ้น นางเริ่มสังเกตเห็นความทรุดโทรมของกระท่อมที่นางอาศัยอยู่ หลังคาที่รั่ว ฝาผนังที่มีรู พื้นไม้ที่ผุพัง ตา ยายสายเอ่ยขึ้นในเย็นวันหนึ่ง ทำไมเราถึงต้องทนอยู่ในรูหนูแบบนี้ด้วยล่ะ ในเมื่อแกมีปลาวิเศษที่ให้พรได้ ทำไมแกไม่ขอให้เรามีบ้านที่ดีกว่านี้สักหน่อย ตาบุญสะดุ้งเล็กน้อย แต่ยาย เราก็อยู่กันมาตั้งนานพญาปลาท่านเมตตาเรามากแล้วนะ ที่ทำให้เองมองเห็น ก็เพราะมองเห็นนี่แหละ ฉันถึงได้รู้ว่าชีวิตเรามันน่าสมเพชแค่ไหน ไปเลยนะ ตา แกกลับไปที่บ่อแล้วขอให้ปลาทองคำเสกบ้านไม้สักหลังใหม่ให้เรา ใหม่ๆสวยๆ ฉันไม่อยากนอนมองรูบนหลังคาอีกต่อไปแล้ว ตาบุญไม่อยากขัดใจภรรยา จึงจำใจเดินกลับไปที่บ่อน้ำแห้งนั้นอีกครั้ง แกตะโกนเรียกพญาปลาช่อนทองด้วยความรู้สึกผิดในใจ ผิวน้ำโคลนกระเพื่อมไหว พญาปลาช่อนทองโผล่หัวขึ้นมา เกล็ดสีทองยังคงส่องประกาย แต่แววตาดูหม่นหมองลงเล็กน้อย มีธุระอันใดอีกหรือท่านผู้เฒ่า ข้าละอายใจเหลือเกินท่านพญาปลา แต่ยายสายเมียข้านางไม่อยากอยู่ในกระท่อมผุพังอีกต่อไป นางอยากได้บ้านไม้สักหลังใหม่ พอคุ้มแดดคุ้มฝน พญาปลาถอนหายใจเบาๆ ได้สิ หากนั่นคือความต้องการของนาง จงกลับไปเถิด เมื่อตาบุญกลับมาถึงบ้าน ก็ต้องตะลึง กระท่อมไม้ไผ่หายไปแล้ว แทนที่ด้วยบ้านไม้สักหลังงามยกพื้นสูง ยายสายยืนยิ้มแก้มปริอยู่บนชานบ้าน เห็นไหมตา มันดีกว่ากันตั้งเยอะ ยายสายร้องอย่างดีใจ แต่ความพอใจของมนุษย์นั้น เหมือนบ่อน้ำที่ไม่มีวันเต็ม ไม่นานนัก ยายสายก็เริ่มมองดูเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆของตนเองและสามีด้วยความรังเกียจ บ้านสวยขนาดนี้ แต่คนอยู่ในสภาพเหมือนขอทานมันใช้ได้ที่ไหนกัน ตา แกไปหาปลาทองคำอีกทีสิ ไปขอเสื้อผ้าดีๆ ผ้าไหมเนื้อดี เครื่องประดับทองคำมาให้ฉันใส่ เดี๋ยวนี้เลย ตาบุญพยายามทัดทาน ยายเอ้ย มันจะมากเกินไปแล้วนะ เรามีบ้านอยู่ก็ดีถมแล้ว อย่ามาเถียงฉันนะ ยายสายตวาด แววตาที่เคยอ่อนโยนบัดนี้ แข็งกร้าวและเต็มไปด้วยความโลภ ถ้าแกไม่ไป ฉันจะไล่แกออกจากบ้านหลังนี้ ไปเดี๋ยวนี้ ด้วยความรักและความกลัวเมีย ตาบุญจำต้องเดินคอตกกลับไปที่บ่อน้ำอีกครั้ง คราวนี้บ่อน้ำดูแห้งแล้งกว่าเดิม ดินแตกระแหงมากขึ้น เมื่อพญาปลาโผล่หัวขึ้นมา เกล็ดสีทองของมันดูหม่นลงอย่างเห็นได้ชัด และมีรอยแตกเล็กๆเกิดขึ้นตามตัว ข้าขอโทษจริงๆ ท่านพญาปลา ยายสายนางเปลี่ยนไป นางอยากได้ผ้าไหมแพรพันและเครื่องทอง พญาปลาจ้องมองตาบุญด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสารระอมผิดหวัง ความโลภของมนุษย์นั้นช่างน่ากลัวนัก เอาเถอะ ถ้านั่นคือความต้องการของนาง ข้าจะให้ตามที่นางขอ แต่จงระวังให้ดี ความโลภจะนำมาซึ่งหายนะ เมื่อกลับไปถึงบ้าน ตาบุญแทบจำภรรยาตัวเองไม่ได้ ยายสายสวมใส่ผ้าไหมทอสีสว่าง คาดเข็มขัดทองคำ ข้อมือและคอเต็มไปด้วยสร้อยทอง นางเดินกรีดกรายไปมาในบ้าน ราวกับคนละคนกับยายสายผู้แสนดีคนเดิม
ความมั่งคั่งที่ได้มาอย่างง่ายดายทำให้จิตใจของยายสายมืดบอดลง ยิ่งกว่าตอนที่นางตาบอดเสียอีก นางเริ่มทำตัวหยิ่งยโส ดุด่าว่ากล่าวตาบุญราวกับทาส วันหนึ่ง ยายสายออกมายืนที่ฉานบ้าน มองออกไปที่ทุ่งนาแห้งแล้ง เห็นขบวนเกวียนของภรรยาเจ้าเมืองผ่านมา นางรู้สึกริษยาขึ้นมาทันที ทำไมฉันต้องเป็นแค่เมียชาวนาที่มีบ้านสวยและมีทองใส่เท่านั้น ยายสายคำรามในลำคอ ฉันควรจะได้เป็นมากกว่านี้ ฉันควรจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดินนี้ นางหันขวับกลับไปหาตาบุญ ไอ้แก่ ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ ยายสายสั่งเสียงเฉียบขาด แกต้องไปหาปลาทองคำเดี๋ยวนี้ ไปบอกมันว่า ฉันเบื่อที่จะเป็นแค่ยายแก่ในบ้านนอกคอกนาแล้ว ฉันต้องการอำนาจ ฉันต้องการให้มันเสกให้ฉันเป็นราชินีผู้ครองแผ่นดิน ฉันอยากนั่งบนบัลลังก์ทองคำ มีข้าทาสบริวารคอยรับใช้ ตาบุญตกใจจนหน้าซีดเผือด ยาย เอ็งบ้าไปแล้วหรือ เราเป็นแค่ชาวนา จะไปเป็นเจ้านายได้ยังไง มันเกินวาสนาเราไปมากโขนะ หุบปาก ยายสายคว้าไม้กวาดมาตีตาบุญอย่างไม่ยั้งมือ ถ้าแกไม่ไป ฉันจะตีแกให้ตายคามือ ไปเดี๋ยวนี้ ไปขอให้ฉันเป็นราชินี
ตาบุญเจ็บปวดทั้งกายและใจ แกเดินโซสัดโซเซ ร้องไห้ไปตลอดทางที่มุ่งสู่บ่อน้ำ บัดนี้บ่อน้ำแห้งสนิทจนไม่มีน้ำเหลือแม้แต่หยดเดียว ดินก้นบ่อแตกระแหงเป็นร่องลึกและกว้าง ท่านพญาปลา ท่านพญาปลา ช่วยข้าด้วย ตาบุญทรุดตัวลงนั่งร้องไห้กับดินที่แตกระแหง ทันใดนั้น แผ่นดินตรงกลางบ่อก็แยกออก เสียงดังสนั่นหวั่นไหว พญาปลาช่อนทองพุ่งขึ้นมาจากรอยแยก แต่บัดนี้มันไม่ได้มีสีทองอารามอีกต่อไปแล้ว เกล็ดทั่วตัวกลายเป็นสีดำสนิทราวกับถ่าน และมีเปลวไฟสีแดงฉานลุกโชนออกมาจากดวงตาและครีบของมัน เจ้ามาขออะไรอีก เสียงของพญาปลาดังกึกก้องราวกับฟ้าผ่า ไม่มีความเมตตาเหลืออยู่อีกต่อไปแล้ว ตาบุญตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว ก้มกราบลงกับพื้น ข้าสมควรตาย ยายสาย นางอย่าเป็นราชินี พญาปลาดำคำรามลั่น พอทีข้าให้โอกาสพวกเจ้ามากเกินพอแล้ว ข้าให้แสงสว่างแก่นาง แต่นางกลับใช้มันมองแต่หากิเลส ข้าให้ที่พักพิง ข้าให้ทรัพย์สิน แต่มันไม่เคยพอสำหรับนาง จิตใจของนางมืดบอดเสียยิ่งกว่าดวงตาที่เคยบอดสนิทเสียอีก เปลวไฟจากตัวปลาลุกโชนขึ้นสูงเทียมท้า ในเมื่อนางไม่รู้จักพอ มันก็จะไม่มีอะไรเหลือเลย กลับไปซะ ไปดูผลของความโลภของนาง สิ้นเสียงคำราม พญาปลาช่อนดำก็มุดหายลงในรอยแยกของแผ่นดิน เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว ฝุ่นตลบอบอวนไปทั่วบริเวณ
ตาบุญตะเกียกตะกายลุกขึ้น แล้ววิ่งกลับบ้านด้วยความหวาดกลัว เมื่อแกวิ่งมาถึงที่ตั้งของบ้านไม้สักหลังงาม แกก็ต้องทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความหมดอาลัยตายอยาก บ้านไม้สักหลังงามหายไปแล้ว ผ้าไหมและทองคำหายไปหมดสิ้น สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า คือกระท่อมไม้ไผ่ผุพังหลังเดิม ที่หลังคาเปิดเปิง ฝาผนังมีรูโหว่ และที่หน้ากระท่อมนั้น ยายสายกำลังนั่งร้องไห้คร่ำครวญอยู่บนพื้นดิน นางกลับมาสวมใส่เสื้อผ้าเก่าขาดวิ่นเหมือนเดิม และที่น่าเวทนาที่สุดคือ ดวงตาของนางกลับมามืดบอดสนิทอีกครั้ง ตาจ๋า พี่จ๋า ฉันมองไม่เห็น ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ยายสายร้องไห้โหยหวน มือควานหาที่ยึดเหนี่ยว บ้านของเราไปไหน ทองของฉันไปไหน
ฮือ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  ตาบุญค่อยๆคลานเข้าไปหาภรรยา น้ำตาไหลอาบแก้ม แกจับมือที่สั่นเทาของยายสายมากุมไว้ มันจบแล้วยาย ทุกอย่างมันจบแล้ว ตาบุญกล่าวด้วยเสียงที่แหบพร่า เรากลับมาอยู่ที่เดิมของเราแล้ว ที่ที่เราสมควรอยู่ตั้งแต่แรก ยายสายปล่อยโฮออกมาอย่างไม่อายใคร ความเสียใจและความละอายใจถาโถมเข้ามา แต่มันก็สายเกินไปซะแล้ว นางได้สูญเสียโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตไป เพราะความโลภที่ไม่รู้จักพอของตนเอง นับจากวันนั้น ตาบุญและยายสายก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในกระท่อมผุพังหลังเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ ยายสายไม่ได้เพียงแค่ตาบอดกายเท่านั้น แต่ใจของนางก็จมอยู่กับความทุกข์ระทมจากความทรงจำถึงความมั่งคั่งที่สูญเสียไปตลอดกาล และบ่อน้ำท้ายหมู่บ้านนั้น ก็แห้งแล้งตลอดไป ไม่เคยมีใครได้เห็นพญาปลาช่อนทองผู้นั้นอีกเลย
อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ไว้ฟังกันทุกวันนะคะ